สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้จะมา แนะนำเครื่องสัก Mast นะครับ เป็น MAST FLIP ROTARY นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะมีสาย RCA ให้เส้นหนึ่งนะครับ มีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสาย RCA แบบนี้นะครับเส้นหนึ่ง สำหรับเครื่องตัวนี้ มันจะปรับ Stroke ได้นะครับ ปรับ Stroke ได้ 6 ระดับ นี่นะครับ จะมี 2.6 2.9 3.2 3.5 แล้วก็ 3.8 แล้วก็ 4 มิลนะครับ ขนาดกระบอกก็33 มิล 30 มิลนะครับ ตัวเครื่องยาวประมาณ 10 เซนนะครับ เดี๋ยวผมลองเครื่องให้ดูนะครับ นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับ เสียงเงียบมากครับ ปรับ Stroke ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราแค่หมุน เครื่องตัวนี้ก็ใช้สาย RCA ทั่วไปนะครับ แล้วก็ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ Mass Custom นะครับ สำหรับระบบกระบอกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างใน ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นงาน CNC ตัวเครื่องสวยมากครับ ตัวนี้ใช้ได้ครบเลยนะครับ ทั้งเดินเส้นลงเงาลงสี หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ทาง Facebook Page Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ขอบคุณมากนะครับ